สวัสดีครับ FC ทุกคนนะฮะ ตื่นเช้ามาก็ ทำหน้าที่เลยนะเนี่ย วันนี้นะครับ วัน อังคาร ที่ 19 ก็ ตื่นได้สักพักหนึ่งแล้วนะ นอนไม่ค่อยหลับนะไม่รู้เป็นไร ผมว่าผม น่าจะไปนอนบน รถ ของพี่บัวแน่เลย นะ มัน สงสัยกินซีวิตไป2 ขวดกินแบนไป2 ขวด ก็เลยดีดมั้ง ตื่นมาไม่ได้เชิงหลับ มันก็วิ่งวิ่งอยู่ในหัวนะวิ่ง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  ครับตอนนี้เราก็อยู่ หน้าห้องพักนะครับ เดี๋ยวก็จะเอา กุญแจไปคืนเขานะแล้วก็จะขี่รถไปไว้ ไปเช็คอีกนิดนึงนะครับเช็คอีกนิดนึง คือพวกเซ็นเซอร์นะครับ เซ็นเซอร์ที่เอาไว้ กันชนหน้า ให้มันทำงานได้นะครับ สวัสดีผู้ชม14ท่านนะครับตื่นเช้ากันแล้ว พี่บัวตื่นยัง พี่บัวตื่นแล้วมั้งพี่บัวเนี่ย เมื่อวานเราได้ดูบัวยังไงเนี่ย พี่บัว ตื่นเช้ามาน้ำมูกไหลเลย <laughs> ตื่นเช้ามาน้ำมูกไหลเลย เหมือนแฮงก์อ่ะเหมือน ไปเที่ยวอ่ะ นะครับเหมือนไปเที่ยวเหมือน สมัยมหาลัย ไปเที่ยวกลับมาตี 3ตื่นไปเรียนแล้วแห้งๆนะครับมันแห้งๆมันแห้งๆมันบอกไม่ถูกเลยสิมันนอนแล้วมันก็ กี่โมงแล้ววะอย่างนี้นะ นี่เข้าวันที่2นะวันที่3แล้วนะ วันที่3แล้วผมว่าผมจะเป็นน็อกอยู่บนรถแน่นอน สวัสดีครับคุณแม่โจวี่คุณนูโอคุณนัทยาคุณอิสระ ใช่ไหมอิสระ อาบน้ำ แต่งตัวเรียบร้อยนะครับเก็บข้าวเก็บของเรียบร้อยแล้ว คุณแม่บุญหลานคุณป้าสุสวัสดีครับ รอ คุณพ่อธนงอยู่ นะครับก็ต้อง ขออภัยด้วยนะฮะ ผม ไปปลุกคุณพ่อธนงตั้งแต่เช้า ว่าธนงบอกว่าเอ้าตื่นเช้ายัง อ๋อเดี๋ยวจะเอารถไปรีบจอดไปนอนในกัน นอนอะไรนะ หลักสี่รีสอร์ทมั้ง อ๋อบุญลายถ่ายให้ดูคุณ แม่แสงระวีคุณเกรฟ7สวัสดีครับคุณแม่วีโวดื่มแบรนด์บำรุงบ้างนะดื่มแบรนด์อะเมื่อคืนดื่มแบรนด์ไป2 ขวดนะครับ ดีดเลย FC งองงแงงแงงแบบ อยู่เนี้ย หลับนะ หมายถึงว่าตาน่ะหลับ แต่มันไม่หลับ ตื่นมาก็แห้งนะวิ่งวิ่งเลยนะวิ่งเลยนะแบบ มันเหมือนมันเมื่อยหัวนะมันเมื่อย อ่ะเดี๋ยวก็ผ่านไป โซ่โทรหาโซ่ตะกี้ก็ไม่ติดนะไม่ยอมรับสงสัยปิดเครื่อง แบตหมดเขานอนอยู่บ้านแม่เขาวันนี้นะ พระอาจารย์กำลังออกบิณฑบาตมารับประทานอาหารต่อจากพระอาจารย์ได้นะโยมเสือ พระ <laughs> อาจารย์ยังไม่ได้ฉันเลย คุณแม่สมคิดสวัสดีครับคุณพี่น้อง FC บาวาสวัสดีครับ ยังไม่ได้ฉันเลย พระอาจารย์เพิ่งออกบิณฑบาตเอง เมื่อวานอ่ะสิงห์บอกว่า ไม่ต้องไลฟ์ผ่านโปรแกรมนะมันสะดุดมากเลย ผมก็เลยอยากถามแม่ๆว่ามันสะดุดไหมฮะ มันสะดุดไหมสิงห์บอกกลับไปดูคลิปแห้งอ่ะมัน10 วิกระตุก10 วิกระตุก10 วิกระตุก ผมแพ้10 วิกระตุก10 วิกระตุก Morning ครับคุณ แม่กนกพันธ์คุณแม่แอมทัชชาสวัสดีครับ สะดุดค่ะเมื่อวานอ่ะนะ ก็ คลิปนี้ก็เลยมาไลฟ์ผ่านโปรแกรม แล้ว ก็จะไม่ไลฟ์ผ่านโปรแกรมอีกแล้วนะ จะไลฟ์ผ่านแบบ YouTube เลยนะครับผม สะดุดบ้าง สะดุดตอนไลฟ์ หรือว่า พอไลฟ์เสร็จแล้วมันสะดุด ไปอู่วันนี้แหละครับผมเขาก็จะเช็คให้ช่วงเช้าเช้าสายๆนี่แหละ นะเช็คระบบเซ็นเซอร์เมื่อวานก็เคลียร์ระบบ ที่มันดังตึงๆแล้ววันนี้ก็จะ เช็คกับเซ็นเซอร์ เมื่อวานนะเมื่อวานตอนไลฟ์หรือว่าเมื่อวานตอนที่ไลฟ์เสร็จ ช่องไหนไลฟ์พี่บัวอ๋อเมื่อคืนบุญหลายไลฟ์บัว กับวันนี้ครับวันนี้ก็ไปเอาสับปะรดนะครับก็ได้ประมาณ5 รถนะอาจจะไม่ได้เต็มรถมั้งดูไปแล้ว เราก็ไม่กล้าสั่งเขานะเราก็ไม่รู้ว่ารถเรามันจะเสร็จวันไหน นะในความคิดผมจะไปสั่งเลยว่าเอ้ย แล้ววันนี้นะก็ไม่กล้านะครับ ก็ไม่กล้า ก็ไม่กล้าครับ ก็ไม่กล้าแบบจะไป สั่งเขาว่า เอาวันนี้นะกลัวมันไม่ชัวร์ไง ได้5 รถครับ พี่ปูเป้ได้5 รถ ตอนนี้น่าได้5 รถนะ อาจจะ ไปถึงอาจจะได้เยอะกว่านั้นก็ได้นะ เนาะ เราไม่กล้าสั่งนะครับแบบ ว่าเอ้ย ไม่รู้ว่ารถจะเสร็จไหมนะก็เลยสั่งว่าวันนี้ยังไงก็เอากลับอะ พอยังไงก็เอากลับก็ต้องสั่งไว้ก่อนสั่งได้เขาก็ได้แค่ว่า5 คัน ยังไม่นอนรอดูลูกชายคุณป้าสุถ้าร่างกายไม่โอเคอ่อนเพลีย ยังไม่ได้ขับเองครับ ก็เอารถไปเช็คเซ็นเซอร์นิดนึงนะ5 กระบะ เหรอคะ ครับปกติน่าจะใส่ประมาณ7 ถึง 8ของเราก็น่าอยู่ระหว่าง8 8 9ประมาณนี้นะ ได้ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับคุณพ่อธนงครับสวัสดียามเช้าครับผม สวัสดีครับ ตอนนี้สะดุดไหมฮะ ตอนนี้สะดุดไหม ที่ผมไลฟ์ตอนเช้าเนี่ยสะดุดไหมฮะ กับวันนี้ครับผมเดี๋ยวก็ ไลฟ์เสร็จคลิปนี้ก็โทรหา คนขับของ เมื่อวานนี้สะดุดน้อยแต่อยู่แถวบ้านสะดุดบ่อยมากๆอ๋อชัดมากขอบคุณครับผม เขาว่ากลัวรถติดนะ ตอนนี้ก็สะดุดเหรอ ตอนนี้ไหม ปกติสะดุดนิดนึง ตอนนี้เหรอครับหรือยังไง ตอนนี้สะดุดนิดนึงหมายถึงตอนเนี้ย ถ้างั้นวันนี้ก็จะไลฟ์ ไม่เอาความชัดเอาแบบพอดูได้แต่ว่าไม่สะดุด โดยไม่ผ่านโปรแกรม ไลฟ์นะครับ ชัดสะดุด คุณแม่รุ่งละวัน ไม่สะดุดนะ ชัดชัดชัดไม่สะดุดใช่ค่ะตะกี้อ๋อ ไม่ได้ผมใส่แมสได้เลย ไม่สะดุดสะดุดนานๆทีโอ้ เนาะ งั้นเดี๋ยวจะเปลี่ยนไป ปล่อย Wi-Fi ให้ซัมซุง แล้วก็ เมื่อคุณพ่อไปเก็บแห้งมันสะดุดไหมครับ
มีบ้างบางจุดสะดุดก็คือที่ ไอ้คลิปนะ คลิป test รถ
สะดุดบ่อยอยู่
มีนิดหนึ่งแล้วก็
สิงห์บอกว่าสะดุดเสียอารมณ์เลย
ทำไงได้บางทีมันคลื่นมันไม่เสถียร
แต่ว่ามันชัดนะฮะ
ชัด
ชัด
เห็นเขาบ่นมันดีแต่
แต่มันสะดุด แต่ถ้าเป็นไลฟ์สด ผ่านตัว YouTube เองมัน บางทีมันภาพมันเบลอ
แต่มันชัดเจน
โอเคครบครับ งั้นก็จะ เลิกไลฟ์ผ่านอันนี้ละ เป็น ไลฟ์ผ่านตัว YouTube เลยหรือไม่งั้นคลิปต่อไปนะครับอาจจะลองเอา iPhone ปล่อย Hotspot ปล่อย Wi-Fi ให้ Samsung ดูเผื่อ Samsung ไม่สะดุดถ้า Samsung ยังสะดุดอยู่ ก็ เจอกันที่ผ่าน Facebook เลยครับ ไม่ผ่าน YouTube ปกติเลย อย่าลืมของนะไม่ลืมนะครับทุกอย่างครบ ติดตัวมาครบหมดเลย
ต้องบอกพี่ว่าถูกเก๋ จอดสอน
อู่เขาอยู่ตรงนี้ครับเนี่ยเลยไปนิดนึงเอง เขาส่งมาใหม่ เดี๋ยวเอา กุญแจให้ นี่ครับ ครับผม เดี๋ยวไปเอารถนะฮะ โทษนะครับที่ปลุกเช้าวันนี้
โอ้ไม่มีปัญหา
<laughs> เพราะว่ากลัวรถติดแล้วก็
แต่
อันนี้
ก็วูบเหมือนกันนะ
อาจจะ
ไปนั่งเก็บคลิปเก่า
คุณพ่อธนงบอกนอนตี 3
ไปนั่งขำกับคลิปเก่าที่ตัวเองพาลงทาง
พาลงทาง น่าขำตัวเองด้วย แต่ว่าคุณพ่อดูมันก็ไม่ค่อยสะดุดใช่ไหมครับมันก็มีบ้าง
มีบ้างแต่ไม่เยอะ
ไม่เยอะใช่ไหมครับอ๋อ
หรือมันเป็นคลิปมันไม่เหมือนไลฟ์
แต่ภาพมันโอเค
ภาพโอเค
อ๋อบาง
ไลฟ์กับคลิปไปกับคลิปมัน เวลามันสะดุดมันก็ยัง คลิปนี้
อะไรมัน
ไลฟ์มัน
สะดุดปุ๊บมันมัวเลย
ทั้งหมุนทั้งสะดุดทั้งค้างบางที
อ๋อ ครับ
อู่อยู่ซอย4ใช่ไหมเมื่อกี้เราเข้าไปซอย
เฮ้ยอู่ อยู่นี่ฮะเขาส่งมาใหม่อู่อยู่นี่ใกล้ๆครับเราไปกลับรถมาเข้ามานี่ได้เลยตรงนี้
ชี้เป้าได้เลยใช่ไหม
ใช่ครับเดี๋ยวมันตรงนี้แหละครับ
ชื่อ
เดี๋ยวผมต้องปิดไลน์แล้วก็ต้องดูเดี๋ยวไปดูรถก่อนแล้วขี่กลับมานี่ประมาณนี้
โอเค ไป ไล่จนไปถึงรถหน่อย
ครับผมเดี๋ยวต้อง ลอง ใช้อีกเครื่องหนึ่งไลฟ์นะครับ แต่ว่า เมื่อวานคุณพ่อขี่รถมาจอดปุ๊บเสือ เกียร์มันไม่ไป มันอยู่ที่เกียร์ห้านะ
ทางแง่ง
ออกจากอู่เลยนะ
ออกจากอู่
ออกจากอู่อยู่แค่เกียร์ห้า
เอาไม่ได้เลยเพราะว่ามันอยู่เกียร์เดียว
ครับผม อ้าว
ไปเราบอกเอ้ย
ผมก็เลยเอา คุณพ่อลองกดบวก shifter ดูเอาพอกดบวกมันขึ้นให้
หาย
ไปแต่
แต่ต้อง
ต้องกลับมา
ก็ยังก็ลองหลอนดิที่นอนไม่หลับก็เพราะที่ต้องเนี่ย หลอนเลย
ต้องกลับมานะไม่ได้พูดให้แม่ฟังเมื่อวานนะกลัวแม่แบบ
นอนไม่หลับ แต่เราก็แทบจะไม่หลับเหมือนกันเพราะไอ้ต้องนี่แหละ
ถ้าจะไม่หลับเหมือนกัน สะดุดไหมตอนเช้านี่สะดุดไหมฮะ 5G นะ 5G โอ้เน็ตเร็วมาก300-400 เมก แต่อัพโหลดแค่45นะครับ มันไม่ได้ว่า อัพโหลดดีนะถ้าอัพโหลดดีต้องประมาณ โหลด300อัพโหลด300อันนี้ชัดเจ๋วเลยตอนนี้ยังใช่ไหมคุณเฟิร์สบอกตอนนี้ยังโอเค ได้ครับตอนนี้ยัง หรือเราปรับความชัดถ้าผมมาปรับความชัดลงอีกนิดนึงนะจาก720ลงมาสัก480นะ มันก็จะ ยิ่งไม่สะดุดเลยแต่ ผมว่า720มันก็เอาอยู่ครับเอาอยู่ อ๋อไม่ค่ะโอเค สิ่งโทรมาเมื่อวานบอก ไลฟ์ผ่านเฟซเลยนะไลฟ์ผ่านไม่ต้องโปรแกรม บ่นโทรมาบ่น
ลมเสียลมเสีย
ลมเสีย กึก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 
เขาก็ลุ้นอ่ะเนาะ
โอ้ นี่ไง
สิ่งเขาก็ลุ้นมันก็เหมือนกันแหละธรรมชาติแหละ
สิ่ง เขาก็ลุ้นนะฮะผมก็อยากได้แบบชัดๆอ่ะ <laughs> ผมก็ไม่อยากให้มันมัว อ๋อดีแล้วใช่ไหม แต่อยู่ในเมืองก็โอเคนะครับผม ได้อยู่ เดี๋ยวลอง ไปที่นู่นแล้วก็ลองใช้ซัมซุงดู นะครับถ้า ซัมซุง แต่ ส่วนมากซัมซุง สะดุดอีกและคุณทิวากรบอก ทำไม่ค่อยสะดุด อ๋อ 3-4 ครั้งแล้วเสือโอเค งั้นเดี๋ยวผมลองเปลี่ยนเป็นซัมซุงดูนะ ครั้งนี้นะลองดูเดี๋ยวเปลี่ยนปิดคลิปก่อน